สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้ผมมาเดินเล่นที่สวนคอเคนฮอปที่เนเธอร์แลนด์นะครับสวนนี้แน่นอนว่าเป็นสวนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ และอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสวนทิวลิปที่สวยที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ ผมมาในช่วงที่มีข้อจำกัด เนื่องจากว่าสวนทิวลิปแห่งนี้จะเริ่มเปิดฤดูกาลช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมเท่านั้นครับ ปีนี้ก็เปิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม และจะเป็นสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สอง เดือนเต็มๆเท่านั้นนะครับที่ได้เห็นความสวยสดงดงามของสวนทิวลิปแห่งนี้ ซึ่งต้องถือว่าเป็นสวนทิวลิปที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วนั้นบรรยากาศแตกต่างค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานนะครับ มีการจัดลานจอดรถ สามารถรองรับรถเพิ่มได้มากกว่า ห้าพัน คันนะครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมาก บรรยากาศตอนนี้ต้องถือว่าเป็นการฤดูกาลแรกที่มีการปลูกทิวลิปนะครับ จะเห็นว่าต้นทิวลิปที่เราเห็นเนี่ยอาจจะยังไม่สูงมากมายนัก แต่ว่าในช่วงพฤษภาคม ถ้าหากท่านมาในช่วงนั้น จะเห็นความสูงของทิวลิปขนาดนี้เนี่ยนะครับ ขนาดเกือบเกือบเท่าเอวของเรา ซึ่งก็จะสวยงามอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ถ้ามาในช่วงนี้สิ่งแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของต้นไม้ครับ ยังไม่ค่อยมีใบสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก็จะเขียวขจีนะครับ สวนทิวลิปแห่งนี้นี่มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า นะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยมีการใช้พื้นที่บริเวณนี้นะครับเป็นลานล่าสัตว์สำหรับคนระดับราชวงศ์นะครับ แล้วก็เป็นที่ประทับของเคาเตสแจ็คกาลีนแห่งฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นสวนที่ทำพืชสมุนไพรเพื่อป้อนให้กับทางราชวังในสมัยนั้นด้วยนะครับ แต่ว่าขณะนี้เนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเพราะว่าแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่โดยเฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่ง ล้านคนครับ นั่นหมายความว่าในแต่ละเดือนก็จะมีนักท่องเที่ยวไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับ แต่ว่ามีบางวันบางเดือนเหมือนกันที่นักท่องเที่ยวมาแบบมากสุดๆ ก็คือมีถึง หกหมื่นเจ็ดหมื่น คนก็เคยมีมาแล้ว เพราะฉะนั้นทางสวนทิวลิปแห่งนี้ก็เลยพยายามที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ มีจุดท่องเที่ยวให้ชมมากมายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความรู้เกี่ยวกับทิวลิปนะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าแต่ละปีนั้นมีการเอาหัวของทิวลิปเนี่ยประมาณ เจ็ด ล้านหัวด้วยกันครับมาปลูกเป็นทิวลิป นอกจากทิวลิปแล้วก็ยังมีดอกไม้อื่นๆด้วยนะครับ สวนแห่งนี้อยู่ในเมืองที่เรียกว่าเมืองลิเซ่นะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับอัมสเตอร์ดัมนะครับ ก็เป็นจุดสนใจในขณะเดียวกันเรื่องของอุตสาหกรรม การปลูกดอกไม้นี่ต้องยอมรับว่าฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นั้นเป็นประเทศที่ส่งออกดอกไม้มากที่สุดในโลกนะครับ ผมมีโอกาสไปเยี่ยมชมสถานประมูลดอกไม้มาแล้ว ซึ่งที่นั่นก็ถือว่าเป็นสถานประมูลดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นเดียวกันครับ พื้นที่กว้างขวางมากเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ สนามฟุตบอลนะครับ ก็ถือว่าฮอลแลนด์นั้นเป็นจุดศูนย์กลางในการทั้งนำเข้าทั้งส่งออกดอกไม้ไปอย่างทั่วโลกนะครับ มูลค่ามหาศาลมาก คือประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านกว่าบาท ซึ่งถือว่ามหาศาลมากครับ เขามีธีมในแต่ละปีนะครับ ไม่เหมือนกัน ธีมก็คือว่าแนวคิดหลักในการจัดสวนนั้นปีนี้เป็นเรื่องของ Dutch Design ก็คือการจัดสวนแบบชาวดัชแท้ๆให้เห็นนะครับ บางปีก็มีการจัดสวนแบบญี่ปุ่น แต่ว่าปีนี้เป็นสไตล์ดัชแท้ๆให้เห็นว่าชาวดัตช์นั้นก็มีรสนิยมในการตกแต่งสวนประดับประดาดอกไม้อย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นความสวยงามของสวนที่ได้ชื่อว่าเป็น Garden of Europe หรือสวนทิวลิปที่สวยที่สุดในโลกมาฝากข่าวชาวบ้านครับ